ปลา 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 นี่ นี่จะไปดูปลาครับ สุดหล่อจอนนี่
ไม่ให้ไทยปิดนะครับ
นี่
เรียงเนาะ หมูมากเลยเนี่ย ผมมันดูจริง สบายใจละ เอา เอาสีใบไปใส่เอาผู้ โอ้เอาไม่ได้ไหมรัก เป็นเด็กดี ตื่นนอนเป็น
ปูนา
ฮะ
ปู ปู
อะไรนะ
ปู
อู้ อู้ ยอดยอด ปลา นู่น
มีปลาช่อนด้วย
มีปลาช่อนด้วย อืม อืม แม่ตักแล้ว
นี่หายคือเยอะอ่ะ หักโผมดักนัง
แม่ตักปลาแล้ว อืม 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 ปลาเต็มเลย อืม ปลาช่อนขึ้น
มันจับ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 ดูดูอากุง
อืม
จะปลาเล็ก
อืม
เราทำปลาดุก
อืม
มานี่อนักมดปลาช่อน
ปลาช่อนตัวใหญ่ก็มีนะ โอ้ปลาเยอะมากเลย
นี่ จับใส่สบาย อืม
อืม บอกแล้วมาสนุกวันนี้
โอเค
<laughs> จีบรับนะ
โย
นี่ฉลาดก็
นางเป็นหัวใจไตรค่ะ
จับ โดดอีกแล้ววะ
จับเป็นรำเลยเอาไปทำประเด็ก
จับไปปล่อยในสระเราจบไหนเล็กไปเราก็ปล่อยในสระเรา ปล่อยจะปลาช่อนพอดีแหละ
ทางนู้นเอาให้ทางรถมันนังกระตวน
มันก็ตี นี่โหเต็มแล้ว
ที่เจ๊
กุ้งกระแทกหนวกเต็มถังเลย
อืม ยอดครับปลา
อะไรกันแล้ว
เยอะมาก มาแล้วอู้ ปลา ปลาปลา อู้เยอะมาก ปลาครับวันนี้ปลา อืมปลาดุกด้วยปลาดุกขึ้นแล้วปลาดุก ปลา ปลาดุกครับอือหือนี่ปลาเต็ม เต็มถังมะยิงจับอ่อยเออยิงแม่แม่
อู้
แม่แม่ อืม โอ้ย
เห็ดปลาน้อยเห็ดปลาน้อย อยากได้จะปลาน้อยน้อย
ปลาเยอะมากครับวันนี้ปลาเยอะ
น้อยเลิกเก่งพอได้ไงเป็นจะนำไปเลิก
อืม
ใจเลยโอ้ยคนเก่ง คนเก่งของยาย
โอ้โห ปลาครับ เยอะแยะเลย
จอมาเลิกทางแจ้งคุณแม่นั่นคือดักสบายมันนะดักเป็นจะนับไปคุณป๊อบรูดรูด
เออเออ อืม อืม
โน่น เออเนาะ
นี่ยังไม่หมดนะครับเต็มถังแล้ว
เอาสบายเล็กมาให้ยาย
ยังไม่หมดนะ
แฮกสบายแม่ละหัง แม่ดูดัก
ตอนนี้มาแหกสบายให้ยายหน่อย
อันนั้นนะ
เอาตักเอาครับ
ไงมันเลิกจี ให้ซ้ายมาอีก
โอ้ ให้ทำปลาแดกปลาร้าแล้ว
สมหวังแล้วยายเปาะ
อืม
อยากทำแต่ปลาเด็กอยากทำแต่ปลาร้าได้แล้ว
อืม
อยากจะได้ปลาอยากจะได้
เดี๋ยว ค่อยไปจับเอาที่บ้านนะ
อืม
อืมเดี๋ยวไปจับอยากจับให้หมดเลยไอช่อนกี่ตัวให้นับหมดเลย
มันยายกลัว เออให้อันนั้นนั่นแหละท่านนั้น
อืม โอ้ โอเควันนี้หมดแล้ว ได้หนึ่งถังกับหนึ่งถุงสบาย
ยกไหวไหมเอ้า
ตอนนี้ก็โอ้โหนี่ครับ
เอออากุ้งกัน มวยโมเฮเระ
นี่ครับเต็ม
มันก็มาอีก
ปลากำลังลงนะครับนี่ครับทางปลาลงลงนี้
อืม
ปึ๊บ
ไปตักไปทางต่อไม่จู
อันนี้บัดอลอ
จะท่องมาดักผลเลือกอยู่ตัวแม่
ครับ เต็มสองกระมัง
อะไรแกล้งพวกพ่ออะไรถึงว่าอะไร
ใกล้